สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับกระผมสมบัติ ทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไปชมที่ดินแปลงสวยๆติดถนนลาดยาง สำหรับเปิดกิจการทำธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมัน ร้านวัสดุก่อสร้าง สร้างโกดัง และอื่นๆบนเนื้อที่โฉนดเกือบ 35 ไร่ ในพื้นที่ตำบลพันชนะ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ก็ให้ท่านผู้ชมเห็นภาพในมุมสูงโดยรอบประกอบการตัดสินใจในการดูที่ดินแปลงนี้ ท่านผู้ชมท่านใดที่ไม่ติดธุระอะไรเหมือนเดิมครับ อยู่เป็นเพื่อนกันดูซีรีส์ที่ดินสวยๆงามๆเพลินๆไม่ต้องคิดอะไรกันมาก แต่ว่าท่านผู้ชมท่านใดที่ กำลังมองหาแปลงที่ดินสำหรับทำธุรกิจต่างๆ ฝากไว้พิจารณาด้วยก็แล้วกันนะครับ ที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดง บนเนื้อที่ 34 ไร่ 3 งาน 79 ตารางวา มีโฉนด 2 ใบที่ดินต่อเป็นผืนเดียวกัน อยู่ติดกับถนนลาดยางทางหลวงชนบทหมายเลข 3012 เส้นด่านขุนทดเทพารักษ์ จะมีหน้ากว้าง 133 เมตร ลึกลงไปทางด้านท้ายแปลง 400 เมตร ที่ดินอยู่สูงระดับเดียวกับถนน แปลงที่ดินจะเป็น รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า จะหันหน้าไปทางด้านทิศใต้นะครับ ที่บริเวณนี้จะเป็นที่สูง น้ำไม่เคยท่วม อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 234 เมตร อยู่ในเขตพื้นที่บ้านหนองพลวง ตำบลพันชนะ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับเปิดกิจการทำธุรกิจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมัน ร้านวัสดุก่อสร้าง โกดัง คลังสินค้า และอื่นๆ จะอยู่ห่างจากอบต.พันชนะ อำเภอด่านขุนทด ประมาณ 2.3 กิโลเมตร ห่างจากที่ว่าการอำเภอด่านขุนทด ตลาดสดเทศบาลด่านขุนทด เทสโก้ด่านขุนทด และโรงพยาบาลด่านขุนทดประมาณ 13 กิโลเมตร อยู่ห่างจากถนนมิตรภาพบริเวณแยกสีคิ้วชัยภูมิ 54 กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองโคราชประมาณ 70 กิโลเมตร และห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ 245 กิโลเมตรครับ ท่านผู้ชมครับ ที่ดินแปลงสวยอยู่ติดถนนลาดยาง บนเนื้อที่โฉนด 34 ไร่ 3 งาน 79 ตารางวาแปลงนี้ เจ้าของต้องการขายยกแปลงในราคาไร่ละ 300,000 บาท ค่าใช้จ่ายในการโอนกรรมสิทธิ์ทั้งหมดคนละครึ่งนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจสามารถขอพิกัด สอบถามขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรและไลน์เบอร์เดียวกัน 0814133164 เพื่อท่านผู้ชมเกิดความมั่นใจในแปลงที่ดินยิ่งขึ้น เดี๋ยวยังไงกระผมจะได้ให้คุณภาคินพาชมพื้นที่จริง ในพื้นราบภาคพื้นดินอีกครั้งหนึ่ง เชิญครับ
ตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณด้านหน้าของแปลงที่ดินนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ติดกับถนนลาดยางหมายเลข 3012 นะครับเส้นด่านขุนทดเทพารักษ์นะครับ ห่างจากที่ว่าการอำเภอด่านขุนทดมาประมาณ 13 กิโลเมตร แปลงที่ดินจะหันหน้ามาทางทิศใต้บริเวณนี้จะเป็นทางด้านทิศใต้นะครับ แนวเขตที่ดินนะครับจะอยู่บริเวณแนวต้นตาลนะครับตรงเข้าไปข้างในอีกประมาณ 400 เมตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับมีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง เนื้อที่ทั้งหมดเกือบ 35 ไร่นะครับ มีโฉนด 2 ใบที่ดินต่อเป็นผืนเดียวกัน อยู่สูงระดับเดียวกับถนนลาดยางบริเวณนี้เลยนะครับ ตรงเข้าไปข้างในอีก 400 เมตรนะครับ แปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้ากว้าง 133 เมตรนะครับ ยาวไปจนเกือบจะถึง ลานรับซื้อพืชผลทางการเกษตรนะครับ เป็นลานมันนะครับ อยู่เกือบจะถึงลานมันเลยนะครับ หน้ากว้าง 133 เมตร อยู่ห่างจากอบต.พันชนะมาประมาณ 2.3 กิโลเมตรนะครับที่ดินแปลงนี้อยู่ในเขตพื้นที่บ้านหนองพลวง ตำบลพันชนะอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ เอกสารเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ เนื้อที่รวม 34 ไร่นะครับ3 งาน 79 ตารางวานะครับเกือบ 35 ไร่ นี่นะครับ อยู่บริเวณ ไร่มันบริเวณนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ติดถนนลาดยาง 133 เมตร เป็นที่สูงน้ำไม่ท่วมนะครับ อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 234 เมตรนะครับ ด้านนี้นะครับจะตรงไปยังอบต.พันชนะนะครับห่างจากนี้ไป 2.3 กิโลเมตร แปลงนี้เจ้าของที่ดินตั้งราคาขายยกแปลงไว้ที่ไร่ละ 300,000 บาทนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับจะเป็นทางโค้งเล็กน้อยนะครับ แปลงของเราจะอยู่บริเวณนี้นะครับ แนวเขตที่ดินทางด้านทิศตะวันตกนะครับ จะอยู่บริเวณแนวต้นตาลนะครับ จะมีต้นตาลนะครับเป็นแถวยาวตรงเข้าไปข้างในนะครับตามแนวต้นไม้เลยนะครับ ประมาณ400 เมตรนะครับ ดูภาพถ่ายมุมสูงประกอบได้เลย ถนนเส้นนี้นะครับเชื่อมไปยังอำเภอเทพารักษ์ได้นะครับ ไปยังอำเภอบำเหน็จนรงค์ของจังหวัดชัยภูมิได้ ห่างจากที่ว่าการอำเภอด่านขุนทดนะครับโรงพยาบาลด่านขุนทดเทสโก้โลตัสของอำเภอด่านขุนทดมาประมาณ 13 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ เป็นไร่มันนะครับอยู่สูงระดับเดียวกับถนนนะครับเป็นที่สูงนะครับ เหมาะสำหรับทำการเกษตรนะครับทำเป็นโรงงานนะครับมาสร้างโกดังได้เลยนะครับ แปลงนี้นะครับเหนือที่เกือบ35 ไร่นะครับขายยกแปลงในราคาไร่ละ 300,000 บาท ท่านใดสนใจสามารถทักไลน์เข้ามาขอพิกัดเดินทางมาดูที่ดินแปลงนี้ได้นะครับ ห่างจากตัวอำเภอด่านขุนทดมา 13 กิโลเมตรแค่นั้นเอง คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ